อืม
เห็นให้มันเป็นรูปดอกนะ
มีครบทุกคนเลยค่ะเลขาก็อยู่ค่ะ
คนที่ไม่อยู่ในภาพก็มา คือแบบว่าชอบมาโกงอยู่คณะนี้ตลอดเวลา
ใครเห็นเอกสารอนุมัติของพี่เอกบ้างคะอนุมัติเบิกของพี่เอก
ไม่เห็นแน่ๆค่ะพี่ดาว
อยู่ที่โต๊ะอะไร
พี่เล็กป่ะ
โต๊ะ
พี่เล็กหรือเปล่าที่วันนั้นน่ะ
ไม่รู้ว่า
เดี๋ยวนะคะกำลังถาม
จริงๆต้นต้องเป็นโต๊ะพี่เอกหรือเปล่า
ใช่
ได้
แต่ว่าพี่เล็กยังไม่มาเก็บ
แขก
ค่ะ มีแต่ดาราเทวีค่ะพี่ มีแต่กล่องดาราเทวี
กองอะไรอ่ะพี่
เบอร์
อุ้ยอุ้ย ตายแล้วกล่องอะไรครับเนี่ย
เฮ้ยแบบโอ๊ย
นางเอกเซอร์ไพรส์ขอหน้านางเอกเซอร์ไพรส์
โอ้โห
ขอหน้านางเอกเซอร์ไพรส์
Birthday, happy birthday,
ตื่นเต้นเลยนะเนี่ย
happy birthday to you.
โอ้ย
Happy
ครับผม
birthday to you.
เราก็ตกใจมากเลยก่อน
Happy birthday to
คะแนนความตั้งใจฉันแบบเต็มร้อยแบบเอกสารอะไรพี่ดู
Happy birthday, happy birthday.
ขอบคุณมากค่ะอันนี้เป่าได้เลยเหรอคะ
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
สาวๆสวยๆนะคะวันนี้
Happy birthday to you.
ขอบคุณ
ของเปล่าค่ะ
อธิษฐานกันเป่านะคะ
เค้กก้อน
Happy birthday to
เอาเรื่องลูกกับเรื่องเรียนก็แล้วกันเนาะ
ค่ะ
รอเรือมาก่อนรอเรือใช่ไหมคะงั้นเรียนให้จบก่อน
อ่า
เย้
พี่เอกอะตลกมาก
อุ๊ยเทียนไม่ดับ
ไม่รู้ว่าใครแกล้งฉันคนนี้
ใครแกล้งพี่
ให้ทายว่าใครเป็นคนเอาเทียนมา
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.